หลังจากยกเสาขึ้นตั้ง การสร้างอุโบสถหรือว่าสิม เป็นสิมไม้วัดป่าบ้านทุ่งขุน ตอนนี้ช่างกำลังใส่คือ เอาคือมันใส่ เอาคอสองใส่ มื้อนี้ใส่รอบแล้วก็คือจะเสร็จ ช่างกำลังเริ่มใส่ เห็นแต่เสาสร้างหลังบาดนี้ หลังจากลงมือมาการสร้างอุโบสถตั้งแต่วันที่ 20 มกรา 2567 มื้อนี้ 18 กุมภา 2567 ได้เวลา 28 วันในการสร้างจนมาถึงขั้นตอนยกเสา ใส่คือใส่คอสอง สิเฮ็ดหลังคาต่อไป เช้าญาติโยมก็มาร่วมหลาย ตอนนี้เป็นหน้าที่ของช่าง ช่างเป็นช่างอาสา เป็นชาวบ้านมาซอยกัน ช่างบ้านดอนใหญ่แน่ ลุงบัวแน่ ทุ่งขุนแน่ ก็ได้ร้านยอการช่างมาซอยยก ร้านธนากรวัสดุ รถเงียบ รถเครนมายกซอย จนกว่าสิขึ้นคือขึ้นคอสองแล้วเสร็จในมื้อนี้ หลังจากยกเสาขึ้นแล้วก็เบิ่งแล้วก็เป็นรูปเป็นร่าง น่าจะเป็นอุโบสถ คือเป็นอุโบสถละบัดนี้ ก็บ่น้อยบ่ใหญ่ เบิ่งแล้วก็สิพอกับบ้านทุ่งขุน บ้านน้อยๆ กว้าง 5 เมตร ยาว 10 เมตร เสาก็เป็นเสาไม้ เสาไม้จิก เสาไม้แดง เสาไม้เนื้อแข็ง ส่วนพวกเครื่องพวกคือก็เป็นไม้จิก ไม้แดง ไม้ประดู่ ที่หาได้ตามหัวไฮ่ปลายนาของญาติโยม อ๋อ นี่คือด้านหน้าก็ใส่เป็นที่เรียบร้อย อากาศช่วงบ่ายก็สิฮ้อนๆ แน่ แต่ว่าก็ช่างมันก็ตั้งใจมาเฮ็ดแล้ว บ่ได้ย้านความฮ้อน มีทั้งผู้เฮ็ด มีทั้งกองเชียร์ก็มี ผู้เฮ็ดบ่ได้ก็เป็นกองเชียร์ มาอยู่เป็นหมู่กัน มีครูบาอาจารย์มาดูแลซอย คือหลวงพ่อพระครูโสภณนพรัตน์ รักษาการเจ้าคณะอำเภอศรีเมืองใหม่ เพิ่นมาซอยเบิ่ง ซอยกันเสา อันนี้ก็สิย้ายนั่งร้านไปใส่คือตัวที่สองต่อไป ห้อมแล้ว ห้อมแล้ว เหลืออยู่สามตัว โอ้ นั่งร้านกวมพอดีเนาะ ยับไปเรื่อยๆ ก็ห้อมไปเรื่อยๆ เอาเบิ่ง ทีมหน้ากับทีมหลัง ไผสิถึงเสากลางก่อน อ๋อ เออ
เป็นเถิงก่อนก็บ่ให้เถิงนะ เพราะว่ามันเอา
โอ้ ให้เกียรติเด้
เจ้าที่เจ้าบ้านนี่
สองตัวได้เพิ่นสาม
<laughs>
เกรงใจเจ้าภาพ
จับไปใหม่นำนะ
คือสอง ตัวนี้ อ๋อ ตัวนั้นสาม
เอาเลย ไป ไป
เออ แดด <laughs> แดดก็พอดีเย็นนะซ้ำนี่ เอาเลย เอาเลย เออ เอาเลย เอาเลย แป้นก็แป้นไม้แดงอย่างดี
นั่นนะ ขึ้นแน่นอนนะ เอาทั้งกระปูขึ้นมา
เป็นด้านหลังของอุโบสถ กำลังใส่คาน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าคือ ภาษาภาคกลางว่าใส่คานเทิง ใส่รถยกขึ้น เพราะมันหนา ไม้หนา ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกลงมาบ้าง อากาศก็เย็น ทำงานก็ค่อนข้างสบายแน่ ใส่แล้วก็จะขันน็อต